ครับ กราบสวัสดี ช่วงแรกของวันที่ 10 กันยายน พ.ศ. 2566 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลเมียสี Uc พระโคซิ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4ครับ สิมาเปิดงัวเล่หลังขึ้นกำไรพ่อแม่พี่น้องครับ เนื่องด้วยสาเหตุอย่างที่ผมนำเรียนไปหลายๆคลิปครับพี่น้องครับถ้าขายงัวเนื้อออกได้ขายงัวร่วมชุดร่วมกลุ่มออกได้นี่ ผมหั่นราคาลงให้เลยครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับผู้ใดได้ไปสุดคุ้มเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดชุดนี้นะครับคนต่อมาหลายครับชุดที่ว่าผมเปิดไปเมื่อเช้านี่40,000ครับเดี๋ยวสิปรับลดราคาลงให้เลยครับมีแม่ลูกผู้ สองโคมแล้วก็เป็นงัวสาวเล่อยู่ ตัวหนึ่งครับสาวเล่อายุ10 เดือนเนี่ยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพายางลงไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวครับ เนี่ยหาเพิ่นครับ อันนี้ครับเพิ่นมาหากันพอดีครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาคมเนี่ยนี่ครับ แม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองครับแม่ก็125บวกด้วยครับพี่น้องครับ ลูกชายอยู่2 เดือน3 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับกำลังกินหญ้าอยู่นี่ครับพี่น้องครับ กินหญ้าดีผูกล่ามด้วยเชียงเชียงครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นขางนั่นนี่เห็น มีห้อย งูของน้ำบักจักเต้นน้อยๆด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับแล้วสิว่าบ่แจ้งกันครับพี่น้องครับ แต่ก็บ่ใช่ปัญหาหยังในการเลี้ยงดูหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาเห็นกันชัดๆครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกชายเพิ่น เล่เปอร์เซ็นต์ดีเลยครับพี่น้องครับนี่ครับเล่อายุ3 เดือนนี่ครับ นี่ครับย่างไปนี่ครับ ผมนี่ผ่านไปครับอันนี้แม่ลูกผูงว่าลูกแรกครับ แม่ก็120บวกไปหา125เลยครับบ่เกินนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นลูกชายอายุ บ่เกิน2 เดือนครับ นี่เป็นงัวลูกแรกเลยครับพี่น้องครับ ผมพยายามรีวิวเห็นชัดๆให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นนะครับพี่น้องครับ โทษที่นะครับตัวลูกชายเพิ่นครับพี่น้องครับ ลูกชายเพิ่นอายุบ่เกิน2 เดือนนะครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกชายเพิ่นครับ เนี่ยลูกผสมบามันเลยครับพี่น้องครับ อันนี้ก็แม่สาวเล่ครับพี่น้องครับ ครับสำหรับ งัวหาโตครับพี่น้องครับงัวหาโตไป38,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ ครับ35,000 บาทเขาก็ยังส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับ กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับเพราะว่าทั้งคอกเปิดราคาถือแล้วครับพี่น้องครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นใจทั้งคอกนั้นด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดหาโต ผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับ หาโตแชร์38,000 บาทครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ เนี่ยมาเมือง แม่ชาโลเล่ครับลูกชาโลเล่ตัวเมียครับ สีขาวเลยครับพี่น้องครับแต่ว่าคอกฝนมันตกมันก็เลย อยากต้มซ้ำข้วยหน่อยแหละครับพี่น้องครับ มันเลยออกสีมันออกหลอกครับพี่น้องครับ เนี่ยอิ่มแล้วก็นอน ไปไปลูกไปลูกไป นี่ครับ ไปลูกไปลูกลูก เนี่ยเป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรกนะครับแม่ไก่125บวกครับพี่น้องครับ นะครับตัวลูกสาวเป็นลูกซาโลเล่นะครับพี่น้องครับซาโลเล่สีขาวดีเลยครับพี่น้องครับ สีขาวดีอยู่ครับแต่ว่า ฝนมันตกครับพี่น้องครับ ของมันก็ล่มครับ มันก็เลยเกียกตมครับพี่น้องครับนี่ครับ สำหรับคมนี้เอาไป20,000 บาทเพียงๆนะครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับ20,000 บาทเพียงๆ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับได้แม่ลูกเมียลูกกับเปอร์เซ็นต์เล่ดีเลยครับพี่น้องครับนมแม่ก็ดีครับ ลูกสาวอายุ3 เดือน 4 เดือนครับพี่น้องครับแม่รุ่นทองนะครับคมนี้ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ชาโลเล่งามอยู่เลยครับพี่น้องครับ บัดนี้ มาเมืองคมนี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับแม่ก็125บวกลบ2นะครับ แต่ลูกสาวมันเก่งครับแม่เปอร์เซ็นต์ทองสูงนะครับคมนี่ครับแม่เปอร์เซ็นต์ทองสูง ได้ลูกสาวนี่เกินโตครับพี่น้องครับ ลูกสาวอยู่5 เดือน ได้ลูกสาวแดงโบด ขนาดแม่เป็นงัวเล่นี่ใจลูกสาวงามครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพากันไปเมืองครับ คลิปนี้ก็ย่างจะน้อยครับพี่น้องนะครับเห็นเป็นธรรมชาติครับพี่น้องครับ งัวปล่อยกินธรรมชาติแต่ว่าก็ล้อมไว้อยู่ครับพี่น้องครับ งัวจับได้ใบได้ทุกตัวนะครับบ่แม่นงัวดื้อนะครับแต่เป็นงัวดื้อมันหลอดหัวออกนี้มาแล้วครับนี่ครับ งัวกลางห้างครับ นี่ครับพี่น้องครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่125บวกลบ2ลูกสาวอยู่5 เดือนแม่เปอร์เซ็นต์ทองสูงครับพี่น้องครับ ครับใส่เงี้ยจากครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้ก็ไป20,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ ไปลูกไป ไปไปไปยังไป นี่ครับแม่บ่ใหญ่ครับแต่ว่าใจลูกเกินโตครับพี่น้องครับ นี่ครับแต่ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลมันฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้ ถ้ายกสองโคมแม่ลูกเมียนะครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับเอาไปในราคา 38,000ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ 38,000เลยครับ ถ้ายกสองโคมเลยครับพี่น้องครับแม่ลูกเมียนะครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับนี่ครับ จัดให้ตามคำขอครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจก็เน้นเป็นทางโทรศัพท์ด้วยครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมกลับบ่ค่อยได้ตอบปานไหนเด้อครับพี่น้องครับถ้าท่านใดโทรมาถ้าผมไม่ได้รับผมจะโทรกลับเองเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ ส่งฟรี200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้ามันไกลกันหลายไกลกันแบบนายเกียรติก็ ซอยคารถกันเด้อพี่น้องครับเพราะว่าผมก็เปิดตึกถือแล้วครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ขอฝากช่อง YouTube Ucพระโคซิ่ง101ฝากติดตามฝาก อุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานหางัวเฮานำนะครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องใหม่ที่บ่ได้ถ่ายทำแบบคอนเทนต์ครับพี่น้องครับกฎกติกาของนางข้อก็ว่างไว้เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดนะครับพี่น้องครับเพราะว่างัวทางคอกเป็นงัวส่งฟรีถ้าพ่อแม่พี่น้องโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันโทษความสะใจเนี่ยทางคอกเกิดความเสียหายแน่นอนนะครับให้เห็นใจซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องครับทางคอกกับซอยอุ้ม ราคาไว้บ่ให้มันแพงให้มันเป็นงัวถือที่สุดไปถึงพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ นี่ครับมึงตามนะครับพี่น้องครับคิดตาม แม่นพ่อแม่พี่น้องบ่ซื้อน้ำผมกับบ่เป็นหยังครับว่าแต่พ่อแม่พี่น้อง FC ได้งัวถือครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าซื้อถือออกไปตั้งแต่ที่แรกเนี่ยไปเลี้ยงยังไงมันก็มีแห้งใจด้วยครับพี่น้องครับถ้าซื้อแพงไปแล้วมันอุกใจกินของน้ำกันบ่แซ่บหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเลยนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ